กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเป็น realtime ครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูอู่ ทำรถเต่านะครับโฟกเต่านะครับ แล้วก็รถป๊อตในตำนานนะครับ กับพี่บอย Oyster ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันครับว่า รถแข่งเขานะครับ จะแรงขนาดไหนนะครับ แล้วก็มาชมกันลาดที่บ้านที่อู่นะครับ สวยๆ ผมบอกได้เลยครับ เทปนี้ต้องติดตามดูครับ อาจจะนานกันนิดหน่อยนะครับ แต่ห้ามพลาดครับ เราไปดูกันเลยว่าจะสวยงามและ แรงขนาดไหนกับพี่บอย Oyster
Say I just walked away, I will always want you. I can't live a lie running for my life, I will always want you. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. I can't live a lie running for my life, I will always want you. Don't you? Don't you? Don't you? Don't you ever meant to start a war? I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in.
ครับวันนี้ครับเราเข้ามาอยู่ในบ้านของ พี่บอย Oyster ครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่บอยดูครับว่า ตอนนี้พี่บอยทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราย้อนอดีตกันนิดนึง ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอู่เอยอะไรเอยพี่บอยแข่งรถเนี่ย มีอะไรมีผลงานอะไรบ้างนะครับ ให้เราดูกันนะครับ ผมตอนนี้เรา ไปคุยกับพี่บอยกันเลยครับ พี่บอยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ ทำอะไรบ้างครับพี่ตอนนี้กับเขาเรียกว่าอะไร งานอดิเรกดีกว่านะ
ก็ตอนนี้ก็กลับมาทำรถแข่ง drag เหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี circuit นะครับ ก็ตอนนี้หลักๆก็คือเหมือนกับว่าปิดอู่ทำงานส่วนตัวก็คือสร้างรถป๊อตขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ
รถป๊อตตอนนี้คือหลักๆคือเอาว่าที่อู่ที่กาลาดเนี่ย พี่บอยทำอะไรบ้างตอนนี้
ก็หลักๆเลยก็จะมีโซฟาอย่างนี้
ครับ
นะฮะเป็นของเล่นที่เราชอบ
อ๋ออันนี้คือนอกเหนือจากรถก็คือทำด้วยเป็นอุปกรณ์ตกแต่ง
ใช่ครับก็จะเป็นโต๊ะเครื่องเป็นเคาน์เตอร์เป็นอะไรแล้วก็หลักๆเลยก็คือตัวป๊อต2ตัวในตำนาน
อ๋อ
นะฮะก็จะเป็นป๊อต550 Spider ที่เห็นเพิ่งจะวิ่ง
เดี๋ยวเราจะคุยกันตรงนั้น
ครับแล้วก็มี356
ครับ
Speedster
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีลูกมันให้เห็น ครับ
ก็เราเท้ากลางมานิดนึง พี่บอยออยสเตอร์นะครับก็เรียกว่ากี่ปีแล้วพี่ชื่อนี้
ก็ผมเปิดมาตั้งแต่ปี
ครับ
1999 อันนี้ก็ 2017 ละ ก็น่าจะร่วม 20 ปี
โอ้ ก็ถามสำหรับที่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ ไม่รู้ว่าพี่บอยเปิดอู่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงผมย้อนอดีตก่อนสมัยก่อนจะเห็นมีอู่เป็นอู่อยู่ริมถนนเนาะ ก่อนขึ้นสะพานพระนั่งเกล้า จะเห็นอยู่อู่หนึ่งที่ทำโฟกอาจจะมีรถโฟกจอดอยู่ริมถนนนะครับแล้วก็เป็นอู่แบบมีแนวหน่อยเนี่ยนะครับพี่บอยออยสเตอร์คนนี้ตรงนั้นตอนนั้นทำอะไรบ้างพี่
ตอนนั้นก็ทำเป็น ทำรถโฟล์กอะไรครับก็คือเป็น modify เป็นทำสีทำช่วงล่างก็คือทำครบวงจรมา
ก็คือเป็นโฟก
แล้วก็พอเราเริ่มที่จะทำพวกนี้มาแล้วเนี่ยเราก็เลยมาทำเฟรมรถแข่ง
อืม
พอมาทำเฟรมรถแข่งแล้วทางต่างชาติเขาเห็นว่าอุ้ยสร้างในขนาดนี้เราเคยลงรายการเป็นเหมือนกับว่าทำรถ30วันแล้วไปแข่ง drag ก็จะมีเต่าที่เห็นในหนังสือสมัยก่อนฮะก็คืออันนั้นอะทำ30วันแล้วก็มาแข่ง drag แล้วก็ยกเครื่องออกไปวิ่ง circuit ด้วยก็คือเป็นรถ drag แล้วก็ไปวิ่ง circuit แล้วก็กลับมา drag อีก
อืม
จนทีนี้ทางฝรั่งเขาเห็นเขาก็เลยเอ๊ะลองตีพวกป๊อตอะไรดูไหมเพราะมันรากฐานเดียวกับโฟก
ครับ
เราก็เลยว่าเอางั้นพี่เดี๋ยวเราลองดู ก็เลยตีไปตีมาก็เลยตอนนี้ตีไป30กว่าคันแล้ว
โอ้โห ก็คือทำส่ง ลูกค้ามีทั้ง ต่างประเทศทั้งในประเทศ
ก็คือคนไทยเนี่ยจะมี ตอนนั้นเราจะทำให้เพื่อนๆที่รู้จักกันประมาณ20คัน
ครับ
ก็คือ20คันเนี้ยเราจะเป็น limited edition ที่จะให้คนไทยเนี่ยได้มีเป็นเจ้าของกัน
อืม
แต่ว่าเราก็ทำเป็นรถลักษณะว่าเป็นรถดัดแปลงสภาพ
ครับ
คือพวกนี้ถ้าทำอะไรต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อกังขาว่าเอ๊ะอยู่ดีทำรถขึ้นมาแล้วมันผิดเพี้ยนอะไรหรือเปล่าเพราะนั้น
มีทะเบียน
มีทะเบียนมีใบวิศวกร แล้วก็ให้ขนส่งเขาลงดัดแปลงสภาพไป
คือ
ก็คือ
ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายก็คือเราพยายามหาช่องทางที่ทำยังไงให้มันถูกต้องเพราะว่าเราตีมือจริงๆเรามีหลักฐานยืนยันกับเขาจริงๆว่าเราไม่ได้มาสวมทะเบียนนะเราสร้างขึ้นมา
ทำเสร็จ อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราใช้โครงสร้างเดิมของโฟกเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็นำเสนอเขาว่ามันคือโฟกโบราณมันไม่ใช่ป๊อต
อืม
แต่ว่า เขาก็เข้าใจเป็นอย่างนั้นเราก็ยังจดเป็น
จดเป็นอะไร
โฟล์คสวาเกนเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่า
ก็คือจดเป็นพื้นฐานเดิม
ใช่ครับมันก็เหมือนกับว่าเราขับโฟล์คเราอยากจะติดโลโก้ป๊อตเราซื้อโลโก้ป๊อตแท้มามันก็ไม่ติดปัญหาอะไร
อือฮึ
นะฮะส่วนลิขสิทธิ์เนี่ยเราได้คุยกับทางศูนย์ป๊อตแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอามาขายรุ่นนี้มันเลิกผลิตไป50 ปีละ
อืม
คือถ้าทำได้เขาอยากจะขอซื้อด้วยซ้ำไป
อื
ก็เลยเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมขอทำในเชิงอนุรักษ์ดีกว่า
ม
เอาเป็นว่าอยากให้รู้ว่าคนไทยเราถ้าเราคิดจะทำอะไรแล้วเราทำได้ เป็นคนอีสานบ้านเราเนี่ยแหละ กับเด็กนิเทศคนหนึ่งที่เราเคยพูดไว้ว่าเราอยากจะลองทำดู มันก็ภูมิใจละเราก็ถือว่าเป็นเอาไว้ให้ลูกหลานดูว่าเราก็ทำได้นะพัฒนาจากรถที่มันวิ่งได้ประมาณ100 120
ครับ
แต่นี่เราใส่ซะร่วม200เลย
ใส่ได้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยเพราะเราเอามาแดกโชว์
คือมันก็เหมือนเป็นงานสร้างของเราอะนะ
ใช่ครับ
เป็นงานคือใส่ความเป็นใส่ custom เข้าไปด้วยอะไรด้วย
ก็มันก็คือเราต้องเอามาประยุกต์อะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถมันไม่ได้วิ่งช้าเหมือนเมื่อก่อน
ประยุกต์ใช้ อืมฮึ
แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเราต้องมีแอร์มีอะไรเพราะว่าเราเป็นเมืองร้อนน่ะ เราก็เลยเอามาทำให้มันทุกอย่างมัน complete ไปเลยแล้วก็ใช้งานได้จริงแต่ถ้าถามว่าใช้ทุกวันได้ไหมได้แต่ว่ามันจะเกินไปหรือเปล่ารถสวยๆงั้นเอามาขับตากฟ้าตากฝน
เน้นขับหล่อดีกว่านะ
เราขอสักอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งดีกว่า
อ่า
ฮะ
ก็ขับได้เรียกว่าทำออกมาแล้วเนี่ยสามารถขับใช้งานจริงได้ขับเดินทางได้ ใช่ไหมครับ
ใช่
ทีนี้เรามาคุยกัน อีกหนึ่งคันดีกว่าครับกับ Porsche Spyder
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับคันนี้สร้างตำนานครับถ้าเพื่อนๆได้ดูนะครับคลิปที่ อยู่ในโลกโซเชียลดังๆแรงครับคันนี้แรงแรงจนพริตตี้ล้มเดี๋ยวเราไปถามพี่บอยดูว่าคันนั้นเนี่ย พื้นฐานรถเป็นรถอะไรแล้ว modify อะไรไปบ้าง
ก็คือเดิมเลยเนี่ยรถคันนี้เนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นยุคของเจมส์ดีนอันนั้นเป็นพระเอกหล่อก็ประมาณติ๊กเจษฎาภรณ์ก็เรียกว่าหล่อมาก แต่เขามาเสียชีวิตลงด้วยรถคันนี้เพราะเขาเป็นวัยรุ่นที่หล่อแล้วก็อยากจะขับรถแข่งด้วย
ที่ว่าเดี๋ยวนะรถในตำนานใช่ไหมพี่ที่บอกว่า เขาต่างประเทศเขาไม่ทำกันเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรประวัติ มันเป็นยังไงพี่
มัน มีอาถรรพ์ที่ทุกคนเนี่ยกลัวกับรถรุ่นนี้มาก
อ่า เราเท้าความมันก่อน
ฮะก็คือว่าพอเจมส์ดีนเนี่ยทำรถคันนี้เสร็จก็ไปขับกับช่าง tuner
ครับ
ระหว่างขับจะไปสนามแข่งเกิดอุบัติเหตุ
อืม
แล้วก็เสียชีวิตคารถ คนก็เลยพยายามเสาะหารถคันนี้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันว่ารถแท้คันนี้มันอยู่ที่ไหน
อือฮึ
ในพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ใช่แท้แต่เขาก็บอกว่าเขาแท้แต่พอเรา
ครับ
search ศึกษาดูเอาเป็นว่ามันก็หาแท้ไม่ได้เพราะไม่มีใครจะมายืนยันว่ารถคันนี้คือรถที่เจมส์ดีนเสียชีวิตแต่เขาก็บอกว่ามีการขโมยไปแล้วมีอาถรรพ์เฮี้ยนนะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ พอมีทีมงานที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็มีช่าง mechanic เสียบ้าง เจ้าของรถเสียเกิดอุบัติเหตุบ้าง จนมาทั้งถึงกับยุคเราที่เป็นคนไทยเนี่ย เราก็เลยบอกว่า งั้นเราขอสยบอาถรรพ์แล้วกัน เราก็ได้บนบานศาลกล่าวกันชุดใหญ่เหมือนกันแล้วก็
มีแอบกลัวอยู่นิด
ใช่ครับก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ายิ่งอ่านยิ่งหลอนละแต่ว่าด้วยตอนนั้นเราคิดว่า เราอยากจะเป็นคนไทยอ่ะที่จะทำรถนี่ขึ้นมา
ๆครับ
เราก็เลยขออนุญาตเขาว่าเราขอมาทำแดกเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ารถตัวเนี้ยมันเป็นรถที่น่ากลัว
อือฮึ
เขาบอกมันวิ่งไม่ได้หรอกแต่เราบอกเราจะทำเพราะว่าเราทำเต่าใส่เครื่องโรตารี่วิ่งมาแล้ว
อ่า
เราก็เลยบอกว่าเราจะต้องทำให้วิ่งให้ได้ ก็เลยทำขึ้นมา
ครับ
ฮะก็พอทำขึ้นมาปุ๊บก็เลย เปิดตัวแล้วกันด้วยหลายๆอย่างก็เป็นงาน connection
ครับ
ฮะเราก็เลยขอเขาว่าเราขอทดสอบมันก่อนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าสมบูรณ์ 100%
เป็นเครื่อง
โรตารี่
โรตารี่ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ทำ
NA
ฮะทางใจกล้าจูนนิ่งก็ทำให้เหมือนเดิม
อ๋อทางพี่เล็กทำ
ใช่ครับก็ด้วยเครื่อง
อ๋อ
ที่เราคิดว่ามันอึดทนนานละ
ครับ
ประสบความสำเร็จในเครื่องที่ใช้งานแต่เราจะเอามาทำเป็น performance ละ นะฮะทางเขาก็ ทำบล็อกเครื่องมาทางเราก็เริ่มทำเกียร์ทำช่วงล่างทำทุกอย่างที่จะ ให้มันถ่ายแรงม้าลงพื้นให้ได้มากที่สุด
ระบบส่งกำลังนี่ใช้เป็นของโฟล์กอยู่เหรอพี่อ๋อเกียร์ยังเป็นเกียร์โฟล์กอยู่
เป็นโฟกอยู่ครับ ก็เหมือนกับว่าเราเรียงเกียร์ใหม่สร้างใหม่ก็คือสมัยก่อนว่าพอพังเกียร์หนึ่งเราก็สร้างเกียร์หนึ่งพังเกียร์สองเราก็สร้างเกียร์สองปัจจุบันนี่คือสี่เกียร์สร้างหมดเลย
แต่ก็ยังเป็นพื้นฐานเกียร์โฟล์กอยู่
ใช่ครับ
ยังคงเป็นเสน่ห์ของเกียร์โฟล์กอยู่มีความพิเศษในตัวของมันนี่ใช่ไหมพี่
ครับ มันก็ คือถ้าความรู้สึกผมที่ตั้งแต่เล่นรถโฟล์กมาเนี่ยผมคิดว่าโฟล์กเนี่ย มีอะไรที่มีเสน่ห์คือสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นเครื่องระบายความร้อนด้วยอากาศ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันไม่ต้องเติมน้ำแต่มันวิ่งทะเลทรายได้
อืม
เราก็พิศวงมาละ แต่ทีนี้พอมาดูช่วงล่าง เอ๊ะมันเป็นอิสระสี่ล้อเลย
อืม
มันสามารถ set up ได้หมดเลย เราก็ยิ่งหลงไหลมันไปอีกจนกระทั่งเรามาดูระบบเกียร์อู้มันคิดได้ยังไงสมัย 50-60 ปีมาแล้ว ระบบถ่ายกำลังมันนี่ถือว่าถ่ายม้าลงไปที่ล้อได้ค่อนข้างที่จะ แทบ 100% เลย
คือมันเขาออกจากเครื่องปุ๊บมันก็ลงเลย
ลงเลย
มันไม่ต้องมีเพลามาเดินไม่ต้องผ่านอะไรเลย
ไม่ต้องผ่านเพลาไม่ต้องผ่านอะไรมากมาย
มันคือเขาเรียกว่าอะไรมันก็ย่นระยะไปได้ใช่ไหมมันไม่ต้องสูญเสียแรงไป
ถูกครับ ใช่
พอออกจากเครื่องปุ๊บก็ตู้มลงเพลาเลย
แต่มีข้อแม้คือว่ามันจะวิ่งได้ดีคือทุกอย่างต้องอย่าหนักจนเกินไป
ต้องอยู่ใน limit อยู่ในความพอดี
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ที่มามองเครื่องโรตารี่เพราะว่ามันถูกออกแบบโดยคนเยอรมัน ผมไม่ได้เรียกโรตารี่ผมจะเรียกว่าแวงเคิล
ครับ
แวงเคิลก็คือเป็นคนที่คิดค้นเครื่องโรตารี่ขึ้นมา เราก็จะเท้าไปนิดนึงก็แต่ว่าด้วยวันเป็นมลพิษอ่ะมันไม่ผ่านทางด้านยุโรปมันก็เลยถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปที่ญี่ปุ่น มาสด้าก็เลยพัฒนาขึ้นมาต่อ แต่ทีนี้เรามองว่าอุ้ยข้อเหวี่ยงมันก็คล้ายโฟกหลายๆอย่างทางอาจารย์ผมเขาก็มองว่า มันมีเครื่องตัวเดียวที่จะมาทดแทนเครื่องเต่าได้แล้วถูกตังก็คือเครื่องโรตารี่ แต่หารู้ไหมว่ามันไม่ได้ถูกเลย <laughs> หนักกว่าเดิมอีก
คือถ้าเราจะ modify อะไรที่มันแบบว่าให้มัน over ไปมากกว่านี้ใช่ไหมมันก็จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็บ้านเราทำได้
ใช่ครับแล้วก็มันเป็นอะไรที่อาจารย์เราสั่งเสียไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
ใช่ไหมฮะ ครับ
เราก็เลยต้องรับช่วงต่อมันเป็นอะไรที่โจทย์หนักอึ้งสำหรับผมเหมือนกันแล้วก็พอดีได้มาเจอกับทางพี่เล็กด้วย พี่เล็กเขาก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเขาก็ดื้อเหมือนกันเมื่อก่อนก็เข็นโรตารี่สตาร์ทเหมือนกัน
ครับ
แกก็ว่าวันนี้แกก็แน่เอาพี่ถ้าพี่แน่ผมก็แน่เอางั้นเรามาจอยกันดีกว่า
นี่ก็สายโลมานานเหมือนกัน
ใช่ ก็เลยว่างั้นพี่เขี่ยเขี่ยเครื่องด้วยเอาเท้าลงประกอบให้ผมก็ได้แบบไม่ต้องใส่ใจมากอ่ะขอแค่เนี้ยพี่แต่พี่ว่าผมว่าพี่เหนียวอ่ะ พี่จัดให้ผมมาตัวแล้วเดี๋ยวผมมาสานต่อ
แล้วเป็นไงครับออกมา
ก็3 ปีที่ผ่านมาเครื่องไม่เคยพังเลยเผาผมอย่างเดียวเลย
ก็ตั้งแต่ไอเต่า53เลยนะคันนั้นก็เป็นเทอร์โบก็วิ่งได้วิ่งดีมาตลอดนะ
ก็คือผมอ่ะจริงๆแล้วอยากจะหยุดเพราะว่าเครื่องโลเนี่ยตอนแรกจุดประสงค์คือจะวิ่ง NA
ครับ
แต่ด้วยพี่เล็กอ่ะแกอยากให้ลองเทอร์โบ มันโจทย์มันค่อนข้าง over ไปนิดนึงแล้วเราดันมาวิ่งถึง9วิเนี่ยมันเกิน limit เราตั้งใจไว้แค่10วิเองด้วยซ้ำไป
เกิน
10 ปลายๆนะ
คาด
แต่มันดันทะลุแต่วันนั้นมันทะลุด้วยความพร้อมอะไรหลายๆอย่าง แต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะวิ่งอีกสัก 2-3 รอบให้มันนิ่งๆอ่ะ จนผมคิดว่าด้วยเราอายุมากขึ้นแล้วแล้วมันรู้สึกว่ารถมันเริ่มอันตราย เราก็เลยขอให้มันประสบความสำเร็จในจุดตรงนั้นแล้วเนี่ยปล่อยมันไว้ก่อนหยุดพักไว้ก่อน แต่มาวิจัย NA กลับมาหาอาจารย์จุดเดิมก่อน
เป็นไงครับเวลาที่วิ่ง
ตอนนี้
คัน NA
คัน NA เนี่ยผมคาดประมาณไว้เนี่ยที่ผมวิ่งเนี่ยตอนนี้มันอยู่ประมาณ run ที่2เนี่ยประมาณ11ปลายๆแต่ผมคิดว่าตั้งใจไว้คือ 10.9 ก่อน
ยังไปได้อีก
เพราะอาจารย์ทำไว้ 11.03 แต่ตอนนั้นเป็นคาบิลที่พวกผมจูนกันสุดแล้วแต่นี่มันเทคโนโลยีเป็นกล่องแล้วเป็นหัวฉีดแล้ว
เทคโนโลยีมันเข้ามาเยอะขึ้น
ขออาจารย์อีกแค่แบบ 3-4 จุดอะ จุดวินิดเดียวถ้า 10.9 นี่ผมก็ถือว่า happy ending ละ แล้วก็ ผมก็มองว่าเครื่อง NA เนี่ยอู่โลหลายอู่ยังไม่มีใครทำออกมาแล้วออกสื่อแล้วบอกว่ามันประสบความสำเร็จ ก็มีพี่เล็กเนี่ยแหละที่บ้าที่จะทำกับผมเนี่ย
ครับก็อย่างที่เห็นกันในส่วนของเครื่องโรตารี่ที่เป็นเครื่อง NA
ครับ
ใช่ไหมพี่ที่อยู่ในรถป๊อตสไปเดอร์
ครับ
เป็นไงพี่ก็สรุปแล้วคือ ขับได้แข่งได้ คือเราจะบอกว่าจริงๆแล้วเครื่องโรตารี่มันก็อึดก็ทนแล้วก็วิ่งได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ก็คือจุดประสงค์เราต้องการ present ว่าเครื่องโฟล์ก body โฟล์กเราเนี่ย
ครับ
จะเครื่องอะไรก็ได้
อือฮึ
ถ้ามัน match และเหมาะสมเนี่ย เรามาวางกับโฟล์กได้เพราะโฟล์กเนี่ยมันเป็นเหมือนซุปเปอร์คาร์ย่อมๆให้เราพร้อมที่จะดัดแปลงนู่นนี่อะไรได้หมด นะฮะ
คือสามารถทำได้เรียกว่าก็
ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งในเรื่องของการนำ เครื่องโรตารี่มาวางอยู่ใน Porsche Spyder คันนี้นะครับตอนนี้
ใช่ครับก็คือว่า
ครับ
โฟล์กเนี่ยน้องสามารถที่จะซ่อมเองได้
ครับ
คือเป็นรถที่ฝรั่งเขาชอบเพราะว่าเขาสามารถ service เองที่บ้านได้ นะฮะแล้วก็มันก็เป็นอิสระสี่ล้อเราอยากจะปรับแต่งอะไรก็เหมือนรถของเล่นคันหนึ่งดีกว่า
คือมัน maintenance ง่ายๆไม่ยากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ครับเดี๋ยวนิดนึงไหนๆก็มาแล้ว ถามเรื่องเต่า53หน่อยพี่เห็นบอกว่า มีขยับ step มีอะไรบอกพอจะแง้มๆออกมาได้ไหมพี่
เอาเป็นว่าเราจะบอกว่าตอนนี้ด้วยเครื่องเทอร์โบเราเนี่ยประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้ว แต่ด้วยว่าเราจะแข่งใน Souped Up เราต้องหารุ่นที่เราลงได้ ก็คือ Pro 4NA เพราะเราไม่ได้กำหนดน้ำหนักรถ เดี๋ยวเราสกู๊ปต่อไปให้เฟรมมาสัมภาษณ์ใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวให้ว่าเราจะใช้เครื่องอะไรเพราะตอนนี้เรา มีสปอนเซอร์ที่เขาให้เราวิจัยเครื่องตัวหนึ่งขึ้นมา
อ๋อต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่ขออาจจะนอกใจโรตารี่พี่เล็กนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวว่ากลับมาก็ยังตัวสไปเดอร์ตัวที่ทำพิตตี้ลื่นเนี่ยเรายังเก็บไว้อยู่ตัวนั้นยังอยู่
แต่มันแน่นอน
มันแน่นอนครับ
เดี๋ยวถ้า มีโอกาสครับถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้พี่บอยโทรไปบอกเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ไม่นานครับปีหน้าเนี่ยเราได้เห็นกันแน่
แล้วไม่ธรรมดาแน่นอน
ครับ
นะครับต้องติดตามดูกันครับแล้วชอบการปรับแต่งการทำรถของพี่บอยแนวนี้นะครับสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างครับพี่บอย
ก็ผมก็จะมีเป็น Facebook นะครับก็คือเรา
ครับ
search เลย Oyster Volkswagen นะครับเทคโนโลยี
ครับ
ฮะมันก็จะขึ้นมาหรือว่า search Herbie 53 ก็ได้ แต่ถ้าเป็นเฟซส่วนตัวผมก็คือ BOY oystervw ครับ
ก็สุดท้ายให้พี่บอยฝาก อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ วงการแข่งรถหน่อยครับ บ้านเรา
คือตอนนี้ ด้วยตัวผมเองเนี่ยผมจะพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีคือเราจะไม่แข่งรถบนถนนหลวง เราจะต้องไปแข่งรถเนี่ยผมจะกำชับน้องชายตลอดว่าเราต้องใส่ชุดแข่งเราต้องมีหมวกกันน็อก จะต้องแต่งตัวให้ถูกกฎ แล้วก็มีระบบ คือรถเราจะแรงได้แต่ว่าระบบความปลอดภัยสำคัญใช่ครับแรงเมื่อไหร่ก็ได้แต่ต้องปลอดภัยก่อน
Safety อ๋อ
เท่านั้นเอง
โอเคครับพี่บอยก็วันนี้รบกวนเวลาพี่บอยมาครึ่งวันละ เดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับขอบคุณครับพี่บอยครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. Don't you ever say.
ครับก็เราก็อยากจะฝากถึงในวงการแข่ง quarter mile หรือ circuit นะครับถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจะทำรถไปวิ่งในสนามเท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของการแข่งบนถนนหลวงเนี่ยผมหลีกเลี่ยงเลย การไปแข่งก็คือว่าผมจะเน้นชุด ถุงมือหมวกกันน็อกระบบ safety ก่อนรถเราจะแรงได้เนี่ยความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับเรื่องแรงเนี่ยไม่ยากเลย ชีวิตเรามีค่ามากกว่านะครับฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
I just guess I should've let you in. I never meant to start a war. I just guess I should've let you in.